ชาวนาก็รวยได้ เป็นสมัยก่อนปู่ย่าตายายเฮ้ยเป็นชาวนาตะลังของชาติไม่รวย เดี๋ยวนี้มาทำยูนิไลฟ์เลยครับรวยครับชาวนา รวยจริงๆครับใช้แล้วคุ้มค่านะครับมีเงินแสนแน่นอนแค่โบนัสผมก็มีเงินแสนแล้ว ถ้าใช้ไม่มีเงินล้านได้ไง จริงไหมฮะใช้จริงๆเงินล้านอยู่ในมืออยู่แล้ว ผมก็นายพิเชษฐ์ศรีเพียงจันทร์ครับก็อยู่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีเกษตรกรชาวนาเลยครับตั้งก็ออกป .สี่ เลยครับยังอยู่โรงเรียนโอ้โหทำมานานมากครับ ลองผิดลองถูกลองมาเยอะครับหลายอย่างครับก็ไปใช้ยาของท้องตลาดไปคิดแล้วเป็นหนี้พอกอยู่เรื่อยครับบางปีก็ได้บางปีก็พอกขึ้นไปพอกขึ้นไปนะครับตั้งแต่รู้จักยูนิไลฟ์ ไม่เคยเลยว่าที่ว่าจะขาดทุนมีแต่กำไร ทำนานี่เช่าครับพ่อแม่ไม่มีนาให้เนี่ยทำได้รุ่นเดียวใช่ไหมครับยี่สิบไร่ได้เท่าไหร่ไหมครับยี่สิบห้าตัน เขาเอาคืนเลยที่เซ้งนั่นโอ้โหเสร็จเลยทำได้หนเดียวปรับซะอย่างดีเลย พอทำได้มากกี่แปลงกี่แปลงเอาคืนหมด มาคิดน้อยใจก็เอายังไงดีว่าจะได้เลิกเช่านาทันทีตัดสินใจยอมเป็นหนี้สองล้านซื้อนาก่อนยี่สิบไร่มาคิดทีเราทำยูนิไลฟ์เกิดได้ราคาดีๆสี่ปีห้าปีคงหมดแต่ ผลผลิตกลับดีราคากลับดีก็กำไรรุ่นหนึ่งได้กำไรล้านหนึ่งก็มาอีกปีได้กำไรอีกล้านหนึ่งก็เลยหมดหนี้ที่กู้ไว้เขาทำต้องสิบปีกันเรากะห้าปีหมดนี่กะสองปีหมดแล้ว ยูนิไลฟ์คุ้มค่าปลดหนี้เราได้แต่เราต้องมั่นใจทำจริงอย่าไปวอกแวกนะครับ ถ้าทำกับยูนิไลฟ์ผลผลิต พวกท่านไม่เป็นหนี้เขาเกี่ยวกันยี่สิบได้สิบหกตันแต่ของผมไม่ใช่ครับยี่สิบได้ต้องยี่สิบห้าตันขึ้นนี่นะครับทุกเที่ยวไปลองทำสิครับหนึ่งร้อยสามสิบถังหนึ่งร้อยยี่สิบถังขึ้นไปแล้วก็อยู่ได้ เดี๋ยวนี้สบายแล้วครับมีนาแปดสิบไร่ชาวนาทำนาซื้อนาเนี่ย ดังไหมครับ ดังนะฮะ เชื่อไหมครับ ไอ้ที่ทำนาขายนาเยอะนะครับลองมาทำยูนิไลฟ์ครับซื้อนานะครับ นะครับทำนาให้เป็นแบบอย่าง บอกเขาให้หมดนะครับถามผมได้เลยครับจะเอาแบบไหน จะเอาร้อยสิบถังร้อยยี่สิบถังผมจัดให้ได้ เชื่อไหมครับผมไปเป็นโค้ชใช่ไหมฮะ ที่บางสะแกบ้านพี่นัท ผมไปเป็นโค้ชให้ใช่ไหมครับ สามสิบได้ได้สี่สิบสองตันโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่แหละครับยูนิไลฟ์ให้เห็นไหมครับ การให้เนี่ย ต้องให้ถูกทางด้วยนะครับ ไปไหนเจอกัน มีดีอะไรเราบอกกัน เนี่ยคือความสุขของเราให้สิ่งที่ดีๆ ให้สิ่งที่ว่าเขามีประโยชน์เหมือนกับเราที่เราเปลี่ยนชีวิตมาเนี่ย กับยูนิไลฟ์เนี่ย มีอะไรดีเราต้องบอกให้หมดนะครับ ไม่ต้องปิดบังแล้วเรากลับมาเนี่ยเรามีความสุขใช่ไหมฮะเขาได้ดีมา เขาก็นึกถึงเราไม่เลิกใช่ไหมฮะ แล้วเราก็คิดถึงเขาไม่เลิก แล้วความสุขมันจะมาหาเราเนี่ยท่วมท้น ถ้าเราไม่ได้แม่ทีมหลักเราก็ไม่รู้จักยูนิไลฟ์เขานี่เขาก็ให้เรามาเราก็ต้องให้ต่อไปนะครับและเราจะมีความสุขชีวิตเราก็ดีขึ้นให้อย่างเดียวนะครับและตรงนั้นจะมาเอง